มีเรื่องราวป่าหิมพานต์ที่อยู่ในวรรณคดี แล้วอยู่ดีๆก็จำลองมาอยู่ในร้านที่เป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ อย่างชื่อร้านว่า Kinnaree Gourmet Thai by Vanessa Wu และตอนนี้ค่ะ เรานั่งอยู่กับเชฟวานเนซ่าแล้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
How are you
ะ
สวัสดีค่ะ
today?
I'm fine, thank you.
เนี่ย
อ่าวันนี้เราจะต้องคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงกับคุณวานิซาวู คุณวานิซาวูเข้าใจภาษาใช่ไหม
เข้าใจค่ะ พูดเป็นภาษาฝรั่งเศสก็ได้นะคะ
พูดชัดกว่าพี่อั๋นอีกไม่ที่
ตกลงเป็นคนไทยใช่ไหมฮะ
เป็นคนไทยค่ะ เป็นคนไทย
แต่ที่พี่อั๋นต้องถามนี้เพราะว่าหนึ่งชื่อสองก็คือเราได้ยินมาว่าไปอยู่ที่ฝรั่งเศสมาถึง สิบห้า ปี
ใช่ค่ะ ก็ไปเรียนหนังสือที่นู่นแล้วก็ทำงานเปิด
ไปเรียนด้านด้านอาหารป่ะ
ค่ะไปเรียนทางไม่ทางด้านอาหารค่ะทางเรียนทางด้านสังคมวิทยา แต่ว่าทำร้านอาหารไทยกับเพื่อนที่อยู่ที่ปารีสสมัยที่เราเรียนหนังสือ
โอ้
โอ
หมายถึงเสิร์ฟหรือ้เปิดร้าน
เปิดร้านเลยค่ะ เปิดร้านอาหารไทย แล้วก็พี่ก็กลับไปกลับมาระหว่างประเทศไทย ก็เปิดร้านอาหารไทยให้กับเพื่อนๆด้วย ที่เปิดร้านอยากใครอยากจะเปิดร้านอาหารไทยเราก็เปิด
อืม ช่วย
เออแล้วก็ช่วยเปิดให้
เหมือนกับเราเรากลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญและรู้ว่าขั้นตอนแล้วมันต้องเปิดยังไง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะรสนิยมการตกแต่งแล้วก็รสชาติอาหารที่ถูกลิ้นคนฝรั่งเศสที่อยู่ที่อยู่ที่นู่น
อืมเขาชอบกินแบบไหนไม่เหมือนกับคนไทยเหรอ
เออก็คล้ายๆ แต่เขาก็จะกินเผ็ดน้อยกว่า
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือรสชาติก็คือเราทำพยายามครบรสครบเครื่องนะคะเพียงแต่ว่าเผ็ดน้อยลง
อืม
เปิดร้านที่ฝรั่งเศสสิบห้าปี
ค่ะ
แล้วหลังจากสิบห้าปีนั้นเราไปอยู่ไหนฮะ
ก็กลับมาเมืองไทยตอนนั้นกลับมาเมืองไทยแล้วแล้วก็คิดว่าเราน่าจะมีร้านอาหารของเราเอง
อืม
แล้วก็คิดว่าใครอยากจะ set up ร้านอาหารไทยไปต่างประเทศติดต่อเราได้
อืม
เราก็เลยมาเปิดที่สุขุมวิทซอยแปดชื่อร้านกินรี กูเม่ไทย เราเพิ่งตกแต่งร้านใหม่เมื่อสองปีที่แล้วก็มาใส่ by Vanessa Wu ที่ร้านเราเปิดแล้วเราก็เลยกลับมาปรับสูตรอาหารก็จริงๆก็เหมือนเดิมเพียงแต่มีเพิ่มเติมเล็กน้อยโดยการที่เราเอา ingredients ที่ไม่เหมือนที่ไหนมาเป็นเอาปลาร้ามาทำเป็นข้าวผัด
อืม
อันนี้คือ
ข้าวผัดปลาร้า
ชื่อนี้เลยเหรอ
อืม
ใช่เลยมันมีเม็ดๆเคยทานแบบพวกอะไรที่ติดกากกระทะมัน
เหมือนพริกอ่ะ
เออ
มันจะหอมๆนะ
เออ
เออ
เราก็ทำกากปลาร้าโรยหน้า
นี่คือกากปลาร้าเห
อ๋
นี่คือกากปลาร้า
รอคะ
อ
โรยแล้วก็มันจะทำให้จริงๆมันเลยเหมือนข้าวยำเพราะว่ามันต้องกินกับมะม่วงมะม่วง
โอ้ยอร่อยล้ำเลิศมาก
เนาะ
มะม่วงหอมแล้วก็พริกคลุกๆกันเนาะ
อิจฉาไหมพี่อ้วน
ตายละโอ้วันนี้
อ๋อ
อืม
ทานทานมังสวิรัติเนาะ
ใช
แต่แต่แต่มีมั่งสวิรัติในร้านด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ที่พี่อ้วนทานได้คืออันนี้
คืออันนี้ก็คือพิซซ่าทุเรียน
เอาทุเรียนมาใส่เป็นพิซซ่า
ใช่ ใช่ทำทำ
มันเข้ากันเหรอน้องว
นีู่มันเป็นของหวานหรือของคาวฮะ
อันนี้เป็นของจริงๆเป็นของหวานแต่จริงๆเนี่ยคือพี่ก็พยายามทำให้มันเป็นกินข้าวกินหวานสลับกันได้นะคะ
อืมอร่อย
อืม
แต่ลองทานได้เพราะว่ารสชาติไม่ไม่แรงมากนะคะพอดี
พี่อ้วนลองไหมคะ
นั่นไหนไหนไหนลองหน่อยสิ
ลองดีไหมคะทางนี้เลย
น้องวูนะคะน้องสาวดิฉัน
<laughs> ลองทานดูค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้จริงๆเราต้องกินร้อนถูกไหมมันก็ต้องกินร้อน
ใช่จริงๆต้องทานร้อนนิดนึงแล้วก็จะมี
ได้ไหมคะ
ๆแล้วอันนี้เป็นอะไรฮะ
พิซซ่า
อร่อย
พิซซ่าต้มยำ
พิซซ่าอะไร
เหมือนข้าวเหนียวทุเรียน
กุ้ง
พิซซ่าต้มยำกุ้งเผ็ดไหม
เผ็ดนิดหนึ่ง
เผ็ดนิดนึง
เพราะว่าต้มยำกุ้งมันต้องเผ็ด
อืมกลิ่นทุเรียน
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมันเหมือนมันเหมือนขนมมันเหมือนกินทุเรียนกับกินพุทราปนกัน
พี่ พี่ พี่อ้วนคิดว่ามันเป็นของคาวหรือของหวาน
มันกึ่งกึ่งอ่ะพิซซ่ามันก็น่าจะคาวอ่ะแต่พอพอใส่ทุเรียนเข้าไปมันก็เอ๊ะมีรสชาติหวานหวานแล้วพี่มีความรู้สึกว่ามันหอมเนื้อทุเรียน
ใช่
อืม
โดยที่ว่าไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่หวานเกินไป
ใช่ คุณซานี่กินอันอื่นด้วยนะคะเดี๋ยวจะ อิ่ม
เอออ่ะ
อันนี้อร่อยฮะอันนี้
พี่
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อร่อย
อันนี้อันนี้เป็นเมนูที่ทุกคนมาต้องทานคือปลาทอดสามรสปลาทอดสามรสวิธีการทอดคือเราต้องทอดให้กรอบนอกนุ่มใน
หนูกินเอาอิ่ม อร่อยมาก ขอหน่อยค่ะ
แล้วก็น้ำราดถ้าคุณอันสังเกตเราจะทำออกมาเป็นเข้มข้นเพราะว่าเราใช้มะขามแล้วก็ใช้พวกเอ่อ
น้ำตาลปี๊บ
ที่เรียกน้ำตาลปี๊บใช้เวลาเราเราเคี่ยวอีกนิดเดียวก็คือไหม้ แต่
อืม
โอ้
มันก่อนไหม้มันจะหอมเพราะฉะนั้นมันจะเหนียวข้นเพราะฉะนั้นมันจะคริสปี้มันถึงว่ามันจะกรอบนอกนุ่มในแล้วมันจะเคลือบเราใช้วิธีกันว่าเคลือบ
เออ เออ
เคลือบน้ำปลา
และอันเนี้ยเราตั้งใจทำให้รสชาติอาหารออกมาในร้านเนี่ยกินรีเนี่ย
ใช่
ถูกใจใคร
อันนี้เหรอถูกใจคนไทย
อันนี้ทำคนไทยใช่ไหม
คนใจทุ่งโลกแหละใช่อันนี้ต้องบอกว่าเราเปิดมาสิบห้าปีอันนี้เป็นเมนูที่ทุกชาติเมนูคือร้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างชาติมาทานเยอะแล้วมีห้าสิบกว่าประเทศเลยมาทานทุกคนจะบอกว่าอันนี้ได้หมดเลย
อืม อ่ะจานนี้เป็นไงมั่งปลาสามรส
อร่อยมากเออใช่เหมาะคนไทยจริง
อ่ะให้คุณเวเนซ่าบูฝากสักนิดนึงฮะร้านอยู่ตรงไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงมีวันไหนปิดไหมฮะ
กินไม่ได้
ค่ะเราเปิดทุกวันนะคะเปิดช่วงตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเอ้ยคือเที่ยงถึงสี่ทุ่ม
เขียนว่ากินรี
มีเบอร์โทรไหมคะ
กินนารีนะคะมีค่ะ
ครับ
เบอร์อะไรคะ
ก็เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก ศูนย์ สาม สอง แปด
ที่ต้มยำอมรินทร์